บสวัสดีเช้านี้นะครับผมนะครับก็ ขออนุญาตพูดภาษากลางหน่อยนะครับ บางคนนี่อาจจะไม่ชอบภาษากลางเท่าไหร่นะครับผมนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นยามเช้านะครับนะฮะ ซึ่ง เป็นอากาศเช้าผมได้ซื้อปลากระโป๋มานะครับผมนี่ครับ นะฮะ พอดีพี่หลอนนะครับเขา เอามาขายให้ผมผมก็เลยซื้อต่อนะครับ เพราะว่า พี่ชายแกนั้นป่วยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรนะผมไม่รู้หรอก <laughs> นะครับ ทีนี้แกไปเคาะประตูเมื่อเช้านี้ว่า พี่ชายแกไม่มาเปิดประตูให้นะครับ ว่าจะซื้อปลากระโป๋ไป ให้กับพี่ชายแกนะครับที่นอนป่วยอยู่ที่บ้านนะครับนะฮะทีนี้ปรากฏว่า พี่ชายแกนั่นที่นอนป่วยอยู่ในบ้านไม่ยอมมาเปิดประตูนะครับทั้งที่พี่หลอนซื้อปลากระโป๋มาฝากพี่ชายนะครับที่เห็นว่าพี่ชาย มีอาการป่วยนะครับ นอนพักรักษาตัวอยู่ในบ้านนะครับ นะฮะ ทีนี้ พี่หลอนเขาเลยรำคาญไม่มาเปิดประตูสักทีจะซื้อปลากระโป๋มาฝากมาให้แกก็ไม่เปิดประตู ต้อนรับพี่หลอนนะครับทีนี้พี่หลอนก็เลยรำคาญก็เลยเอามาขายต่อให้ผมนะครับ สำหรับปลากระโป๋ก็มี น้ำเต้าหู้นะครับถุงหนึ่งนะครับ น้ำเต้าหู้ถุงหนึ่ง นะครับอันนี้มาขายต่อให้ผมทั้งหมด10 บาทผมก็เลยซื้อต่อ นะครับ ซื้อมาตั้งแต่ เมื่อเช้านี้นะครับ แกซื้อมาอยู่ในตลาดนะครับตลาดเทศบาลในอำเภอยางตลาดนี่แหละนะครับนะฮะ แต่ผมก็กินไปแล้วล่ะนะฮะกินไปแล้ว 3-4 คำแล้วปลากระโป๋นะฮะ นี่ครับ นะครับ ผมก็เลย เอามาถ่ายให้ดูเล่นๆคุยกันนะครับช่วงเช้าๆนี้นะฮะ ที่จริงแล้วมันจะมี2ถุงนะครับโดยปกตินะครับ แต่ว่าน้ำเต้าหู้นี้ซึ่งพี่หลอนก็กินไปถุงหนึ่ง นะครับก็เลยเหลือให้ผมถุงหนึ่ง <laughs> กับปลากระโป๋ ก็ ขายต่อให้ผม10 บาท ผมก็ซื้อต่อเขา10 บาทนะครับ เช้านี้นะครับ ก็ขอ สวัสดีทุกคนนะฮะ ผู้ที่เข้ามา ติชมรายการของผมนะครับใน YouTube แต่ว่าต้องขออภัยที่พูดภาษาไทยที่พูดภาษากลางเพราะว่าคนกรุงเทพเขาก็บอกให้ ผมพูดภาษากลางจะได้ฟังรู้เรื่องนะฮะ ถ้าพูดภาษาอีสานนะฟังไม่รู้เรื่องนะคอมเมนต์มา อย่างนั้นอย่างนี้นะครับทางเฟซทางอะไรก็บอกว่าพูดภาษากลางหน่อยได้ไหมพี่อั๋นนะฮะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยต้องอาศัยพูดภาษากลางนะฮะ เพื่อ ให้มันฉะฉานนิดนึง ให้มันแบบฟังรู้เรื่องหน่อยนะครับสำหรับ คนที่อยู่ภาคกลางนี่เขาก็ดูรายการของผมก็เยอะนะครับแถวกรุงเทพแถว ภูเก็ตบ้างแถวภาคปากใต้ นะครับเขาก็ดูรายการผมก็เยอะหลายคนนะครับ แฟนคลับทางปากใต้นี่ก็แถวภูเก็ตแถว จังหวัดตรังอย่างเงี้ยนะครับก็ดูรายการของผมอยู่นะครับก็ขอขอบคุณมากก็แล้วกันนะครับสำหรับ ที่ท่านผู้ชม ที่ดูรายการผมนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ปากใต้นะครับ เดี๋ยวขอกินก่อน อันนี้หมูหยำ อันนี้กินแล้วนี่ไม่หิวข้าวเลยนะปรากฏว่าผมกินไปเมื่อกี้ 3-4 ก้อนนะ ปลากะโป้นะฮะ รู้สึกว่า กินไปแล้วมันก็ไม่ค่อยหิวข้าวนี่หว่านะฮะ <laughs> ก็รู้สึกว่า ก็หนุกดีนะ มันอร่อยดี